สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 39 ไม่สนต้นทุน บางครั้งฝูงชนที่เฝ้าดูเรื่องสนุกก็ส่งเสียงอุทานออกมาด้วยความอิจฉาริษยา หลงจู้ราวกับเพิ่งตื่นขึ้นจากความฝันเขาคว้าตั๋วเงินไว้ในอ้อมแขนพยักหน้าอย่างหนักแน่นขายนายน้อยฉินค่าขาย ค่าก่อสร้างหอสุราแห่งนี้ยังไม่ถึง 5,000 ตำลึงเงินเสียด้วยซ้ำประกอบกับกิจการไปได้ไม่ดีจึงแทบไม่มีมูลค่าเพิ่มแม้จะบอกว่าทำเลมีคุณค่ามันก็อยู่ใกล้กับหอเซียนเมาไม้เกินไปสุดท้ายจึงกลายเป็นข้อเสียเปรียบไม่ต้องพูดถึง 100,000 ตำลึงเงินต่อให้ 30,000 ตำลึงเงินหลงจู้ก็ยอมตกปากรับคำ ใช้เงินจำนวนนี้กลับไปหาซื้อที่นาหลายร้อยหมู่หนึ่งและใช้ชีวิตอย่างผู้ดีในชนบทไม่ดีหรือ เมื่อเห็นว่าหลงจู้ปลงเรียบร้อยฝูงชนที่มารอกินแตงหลายคนหน้าประตูก็ตีอกชกตัวทำไมเรื่องดีเพียงนี้ถึงหล่นลงบนหัวตาแก่ผู้นั้นเล่า ยิ่งคิดยิ่งโมโหทุกคนอดไม่ได้ที่จะชี้ไม้ชี้มือไปที่นายน้อยตระกูลฉินพลางส่งเสียงกระซิบกระซาบ หือสมแล้วที่เป็นนายน้อยเจ้าสำราญแห่งจวนตระกูลฉินล้างผลาญเงินเก่งจริงๆใช้เงินทีละแสนตำลึงไม่กลัวต้องชดใช้ด้วยชีวิตหรืออย่างไร ดูจากการใช้เงินของเขาต่อให้มีภูเขาทองภูเขาเงินก็หมดเกลี้ยงได้ จะมีภูเขาทองหรือภูเขาเงินก็ช่างเถิดปัญหาคือเงินเดือนประจำปีของสนาบดีอย่างมากก็แค่ 3-4 แสนตำลึงเงินเท่านั้น คราวนี้ใช้ไป1 ใน 3ของเงินเดือนแล้วหากข้าเป็นบิดาเขาคงโมโหจนตายกันไปข้าง เมื่อฟังเสียงรอบตัวฉินเฟิงไม่เพียงไม่โกรธเท่านั้นทว่าใบหน้ายังเต็มไปด้วยความพึงพอใจอีกด้วย ทำไมเล่านายน้อยมีทุนสำหรับการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายพวกเจ้าเองก็อยากใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนกันนั่นแหละแค่ไม่มีกำลังทรัพย์ คำเยินยอเขาฟังจนเบื่อแล้วคำพูดอิจฉาริษยาและถ้อยคำเสียดสีเหล่านี้สามารถตอบสนองความต้องการไร้สาระของฉินเฟิงได้ดีกว่ามาก นอกจากนี้สิ่งที่ชายหนุ่มถูกใจไม่ใช่หอสุราแต่เป็นทำเล 100,000 ตำลึงเงินซื้อขาดที่ดินซื้อขายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตนี้ นายน้อยฉินเดินไปที่ประตูและมองดูฝูงชนด้วยรอยยิ้ม เมื่อครู่ทุกคนอยากจะทักทายบรรพบุรุษของเขาแต่ตอนนี้กลับกลัวจนหนีหายไปหมดแล้ว ฉินเฟิงกำลังดีดลูกคิดดังป๊อกแป๊กอยู่ในใจตอนแรกเขาขู่ว่าจะทำลายหอเซียนมาไมภายในครึ่งเดือนเวลาไม่รอใครฉะนั้นต้องรีบดำเนินการอย่างรวดเร็วหากล่าช้าหลิวหงเหยียนต้องหยิบเรื่องนี้มาล้อเลียนเขาไปตลอดชีวิตเป็นแน่ ทุกอย่างต้องง่ายและรวดเร็ว ทุกคนก็ได้ยินกันใช่ไหมนายน้อยผู้นี้ไม่ชอบการกระทำของหอเซียนมาไมเป็นที่สุดที่นั่นก็แค่หอสุราไม่ใช่หรือทำตัวอย่างกับเป็นคนจากทางการข้าฉินเฟิงจะต่อกรกับหอเซียนเมาไม้แต่ทุกท่านก็เห็นแล้วว่าหอสุราทานหยกแห่งนี้ทรุดโทรมเกินไปต้องซ่อมแซมด่วนไม่ทราบว่าในหมู่พวกท่านใครมีความสามารถบ้าง ทุกคนมองหน้ากันอย่างตกตะลึงไม่มีใครกล้าตอบอะไรออกไป มีใครบ้างในเมืองหลวงไม่รู้ว่าหอเซียนเมาไม้ไม่ใช่สถานที่ที่สามารถไปล้ำเส้นได้ง่ายๆร่วมมือกับฉินเฟิงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอย่าเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงเพื่อเงินไม่กี่ตำลึงมันไม่คุ้มค่า นายน้อยฉินคิดเอาไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ชายหนุ่มจึงชู3นิ้วขึ้นมาแค่ทำตามคำสั่งของข้าวางแผนปรับปรุงหอสุราด้วยแรงงานและวัสดุแลกกับ 30,000 ตำลึงเงิน สิ้นเสียงพูดเหล่าคนที่ไร้ชีวิตชีวาก็เดือดพล่านขึ้นมาทันที ทุกคนแทบไม่เชื่อหูพากันอุทานไม่หยุด อะไรนะข้าได้ยินถูกหรือเปล่าค่าจ้าง 30,000 ตำลึงเงินหรือฉินเฟิงจะเอาเงินซื้อโลงศพของบิดาออกมาใช้หมดจริงๆแม้ว่าหอสุราทานหยกจะมีพื้นที่กว้างใหญ่แต่ค่าแรงกับค่าวัสดุเบ็ดเสร็จเพียง 2,000 ตำลึงเงินเท่านั้น นายน้อยตระกูลฉินถึงกับเสนอค่าจ้างสูงถึง 30,000 ตำลึงเงินหรือเขาไม่รู้ราคาในตลาด ฮือๆก็แค่ทำเป็นอวดรู้เปิดหอสุราโดยไม่เข้าใจอะไรเลยไม่ช้าก็เร็วเจ้าหนี้ต้องชดใช้ความบ้าบิ่นด้วยชีวิตแต่ว่าเงินก้อนนี้ข้ารับแล้วกัน ใส่หัวไปเกี่ยวอะไรกับเจ้ากันทั่วทั้งเมืองหลวงนี้ใครจะเก่งเทียบเท่าตระกูลข้า ช่างฝีมือในหมู่ฝูงชนเริ่มแข่งขันกันอย่างไรเสียเงิน 30,000 ตำลึงเงินนั้นก็ดึงดูดใจเกินไปทำงานครั้งเดียวไม่ต้องพูดถึงอยู่ได้1 ปีต่อให้ไม่ต้องรับงานอีก8 หรือ 10 ปีก็ไร้กังวล คนธรรมดาจะใช้จ่ายเท่าชนชั้นสูงได้อย่างไรว่ากันว่ารายจ่ายของครอบครัวที่มีสมาชิก3คนตามไรนาแถบชนบททางตะวันตกเฉียงเหนือคือ 1-3 ตำลึงเงินต่อปีเท่านั้น ขณะที่ช่างฝีมือทุกคนกำลังแย่งชิงงานนี้ฉินเฟิงก็กล่าวเสริมขึ้นกำหนดงานต้องแล้วเสร็จภายใน3 วัน ประโยคถัดมานั้นทำให้เหล่าช่างฝีมือตะลึงงัน ช่างฝีมือใหญ่หลายคนที่แย่งงานกันในคราแรกพึมพำด้วยเสียงต่ำ3 วันล้อเล่นใช่ไหมหอสุราใหญ่โตขนาดนี้เร็วสุดก็ 1-2 เดือน นั่นสิฉินเฟิงผู้นี้ไม่เพียงแต่ไม่เข้าใจตลาดเท่านั้นเขายังไม่เข้าใจเวลาในการดำเนินงานอีกด้วย พูดตรงๆเจ้านั่นไม่เข้าใจเรื่องง่ายๆ2เรื่องนี้หรือนั่นก็ไม่เข้าใจนี่ก็ไม่เข้าใจ นายน้อยเจ้าสำราญรู้จักแต่อาภรณ์ชั้นดีอาหารรสเลิศย่อมไม่เข้าใจเรื่องธรรมดาธรรมดาเช่นนี้ดังคำกล่าวที่ว่าไม่มีข้าวกินใหญ่ไม่กินเนื้อแทน 2 เวลา3 วันเป็นเวลาสูงสุดที่ฉินเฟิงสามารถให้ได้ นอกจากการตกแต่งแล้วเขายังต้องดำเนินกิจการระยะเวลาครึ่งเดือนนั้นกระชั้นชิดเกินไปไม่อย่างนั้นเขาจะใช้เงินจำนวนมากโดยไม่ลังเลใจเช่นนี้หรือ ในตอนที่ทุกคนส่ายหัวปฏิเสธว่าพวกเขาไม่สามารถทำงานนี้ได้เด็กหนุ่มในชุดผ้าขาดวิ่นก็เดินออกมาจากฝูงชน นายน้อยฉินงานนี้ข้ารับเองชายหนุ่มก้มหัวลงไม่กล้ามองฉินเฟิงตรงๆเพราะสถานะที่แตกต่างกันมากเกินไป นายน้อยตระกูลฉินไม่เคยตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกทว่าแม้แต่ตัวเขาเองยังรู้สึกว่าระยะ3 วันค่อนข้างเป็นไปได้ยากหากไม่มีช่างฝีมือจำนวนมากอยู่ในมือต่อให้จะมีทักษะดีเลิศเพียงใดก็ไม่มีทางทำได้ ก่อนฉินเฟิงจะได้ตั้งคำถามฝูงชนรอบๆก็อดกลั้นไม่ไหวและระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงช่างฝีมือ โถข้าก็นึกว่าเป็นคนไร้ยางอายที่ไหนที่แท้เป็นนายช่างน้อยหลู่หมิง หลู่หมิงใครหรือ แม้แต่นายช่างน้อยของคณะช่างสกุลจางก็ไม่รู้จักหรือ ในเมืองหลวงคณะช่างสกุลจะมีชื่อเสียงเรื่องช่างฝีมือที่มีทักษะมาโดยตลอดพวกเขาถึงขนาดทำงานร่วมกับกรมโยธาของราชสำนักน่าเสียดายที่เติบโตเร็วเกินไปจนรับมือกับความก้าวหน้าไม่ไหวทำงานสร้างยุทโธปกรณ์แต่คุณภาพไม่ได้มาตรฐานจึงถูกลงโทษจนบ้านแตกสาแหรกขาดเหลือเพียงนายช่างน้อยตระเวนทำงานไปทั่วเมืองหลวง หือๆกล้าร่วมมือกับกรมโยธาช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ทำไมผู้นำคณะช่างสกุลจางถึงได้แซ่หลู่เล่า เขาเป็นบุตรบุญธรรมนะสิไม่อย่างนั้นเจ้าคิดว่าเขาจะรอดพ้นจากภัยพิบัติมาได้อย่างไร ทันใดนั้นเองชายวัยกลางคนในฝูงชนก็เอ่ยเตือนด้วยความปรารถนาดี ลู่หมิงงานนี้หนักเกินไปแม้แต่ช่างฝีมือใหญ่อย่างข้ายังไม่อาจทำไหวเจ้าตัวคนเดียวล้มเลิกความคิดนี้เสียเถอะ เจ้ารู้หรือไม่ว่านายน้อยคนนี้คือใครเขาเป็นถึงบุตรชายเสนาบดีกรมกลาโหมเชียวนะหากผิดพลาดขึ้นมาแล้วเขานำเจ้าไปทุบตีจนตายกลางถนนย่อมไม่มีใครสนใจเอาความ ลู่หมิงก้มศีรษะลงกำหมัดแน่นราวกับไม่เต็มใจ อย่างไรเสียเงิน 30,000 ตำลึงเงินก็เพียงพอที่จะชุบชีวิตครอบครัวคณะช่างสกุลจางได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลู่หมิงยังมั่นใจว่าฝีมืออันล้ำเลิศของตนจะสามารถตอบสนองความต้องการของนายน้อยตระกูลฉินได้อย่างแน่นอน สิ่งเดียวที่เขาขาดในตอนนี้มีเพียงกำลังคนเท่านั้น เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหมากทั้งกระดานฉินเฟิงย่อมไม่อาจประมาทได้ ในตอนที่กำลังจะหันไปหาผู้สมัครที่เหมาะสมคนอื่นๆจู่ๆหลู่หมิงก็ตะโกนลั่นว่าข้าทำได้ถ้าข้าทำได้ไม่ดีไม่จำเป็นต้องให้นายน้อยฉินลงมือข้าจะโขกหัวกับบันไดหินจนตายด้วยตัวเอง สายตาของฉินเฟิงที่เคลื่อนออกไปแล้วย้อนกลับมาที่ร่างของหลู่หมิงอีกครั้งหนึ่งหมู่เป็นคำลักษณะนามความหมายคล้ายไร่ในภาษาไทย 2. ไม่มีข้าวกินใหญ่ไม่กินเนื้อแทนในรัชสมัยจิ้นฮุยตี้โอรสของจิ้นอู่ตี้หรือสุมาเอียนเกิดภัยแล้งพืชพันธุ์ธัญญาหารขาดแคลนประชาชนล้มตายขุนนางท้องถิ่นนำฎีกามาถวายต่อฮ่องเต้หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือแต่จิ้นฮุยตี้กลับตอบว่าไม่มีข้าวกินทำไมไม่กินโจ๊กใส่เนื้อแทน นั่นเพราะเขาถูกเลี้ยงดูในวังอย่างดีจึงไม่เข้าใจความยากลำบากอดมื้อกินมื้อของราษฎรหลังจากนั้นไม่นานราชวงศ์จิ้นก็ล่มสลายลงภายหลังประโยคนี้ใช้สื่อถึงผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องราวรอบตัวหรือไม่เข้าใจความยากลำบากเพราะไม่เคยประสบ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก